ในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะอยู่ในหัวข้อที่1นะครับที่เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย แล้วก็จะเป็นหัวข้อที่1วงเล็บ4ตามประกาศขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไป ที่เป็นเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามตารางในการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ เมื่อวันที่ 27 ตุลาในเวลา 2 ทุ่ม ในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็เช้าของวันที่ 28 ไปถึงเช้าเนี้ยนะครับ พี่ก็มาทบทวนทำความเข้าใจในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในรอบนี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับคำชื่นชมครับจากหลายๆท่านที่เข้าเรียนในออนไลน์ว่า ท่านได้เกิดความเข้าใจในการ ศึกษาหาความรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจได้ว่าในการสอบในรอบนี้เนี่ยเป็นไปได้ครับที่ท่านจะได้ไปยืนอยู่หัวแถว และก็ใช้สิทธิ์ในการเลือกสถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งก่อนคนอื่นนะครับ ในวันที่ 29 ตุลาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันปิดรับสมัคร แล้วก็เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นในการทำความเข้าใจ โดยที่วันที่ 29 ตุลานะครับ เราจะไปทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ก็คือในเรื่องของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ถ้าเป็นไปตามสูตรลับที่จะทำให้สอบได้ ไม่ใช่คู่มือ ไม่ใช่เอกสารประกอบการติว แต่ว่าเป็นสูตรวิธีการที่จะทำให้ท่านสอบได้ ซึ่งในเรื่องของพระราชบัญญัติ ข้อมูลข่าวสารของราชการปี 2540 อยู่ในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และก็เป็นพื้นฐานในการทำความเข้าใจ ในการนำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยหลายคนที่เข้าไปดูเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วดูจากคลิปบรรยายของพี่วุฒิและเพื่อนแล้วเนี่ย มั่นใจในความเข้าใจในการทำความเข้าใจในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจฉบับนี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าเราเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาเนี่ยมาอย่างถูกทิศถูกทาง แล้วก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ท่าน สอบได้ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในห้องเรียนออนไลน์นะครับพี่วุฒิเพื่อนก็ได้อธิบายว่าพระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอยู่กี่ฉบับ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจและก็ อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ย มีประเด็นไหนบ้าง เมื่อท่าน รับฟังแล้วท่านก็จะเห็นว่าอ๋อมันก็เป็นไปได้จริงๆครับจุดที่เราคาดไม่ถึงจุดที่เราอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็น จุดที่ออกข้อสอบแต่ว่าพอมาทำความเข้าใจอย่างที่พี่แนะนำให้เนี่ย ท่านก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า มันก็เป็นไปได้นะที่ ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบในรอบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการในการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ที่หลายท่านนะครับเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะเกิดความมั่นใจว่าเราทำความเข้าใจมาถูกทิศถูกทางครับที่จะทำให้เป็นผู้ที่ไป มีความมั่นใจในการสอบในรอบนี้นะครับ วันนี้นะครับ28 ตุลาจะเป็น ตามประกาศเนี่ยก็จะเป็นวันที่ ท่านที่ต้องแก้ไข ในการ สมัครสอบในการแก้ไขข้อมูลที่เป็นข้อมูลของท่านในการสมัครสอบนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่ ระบบให้ท่านยื่นแก้ไข นะท่านที่สมัครสอบไปแล้วแล้วก็ต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลในใบสมัครสอบ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขข้อมูล คำนำหน้าการแก้ไขข้อมูล เอกสารหลักฐานต่างๆท่านกรอกถูกกรอกผิดตั้งแต่ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่14ท่านสามารถที่จะแก้ไข ภายในวันนี้นะครับท่านที่ ต้องการที่จะแก้ไขเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไป แก้ไขแล้วก็ส่งในอีเมลนะครับที่ ประกาศเอาไว้นะครับตามที่หน่วยจัดสอบเนี่ยเขาประกาศเอาไว้นะครับก็ดำเนินการไปตามส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ เป็นหนึ่งในหัวข้อกฎหมายที่ใช้ในการออกข้อสอบ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ ในรอบนี้ ในหัวข้อกฎหมายเนี่ย จะมีอยู่ 7 หัวข้อ แต่ 7 หัวข้อเนี่ยในหัวข้อที่ 7 เนี่ยเขาจะซ่อนเอาไว้อีกหลายฉบับนะ ที่เป็นกฎหมายในการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าต้องดูให้ดีนะ บางคนยังทำความเข้าใจ คือในการสอบเนี่ย ท่านต้องทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนะว่าท่านที่จะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายท่านที่สอบเปลี่ยนสายงาน ท่านที่จะสอบในส่วนของ รองปลัดในระดับต้น ท่านที่จะสอบในส่วนของรองปลัดระดับกลางของอบจ.
ท่านจะใช้วิธีการสรรหาด้วยวิธีการที่เรียกว่า สอบคัดเลือก ในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเรื่องที่อยู่ในหัวข้อ ในการออกสอบ ตามประกาศระบุชื่อของกฎหมายเอาไว้เลยว่าท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมาย พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วิธีการที่จะทำให้ท่านเข้าใจในกฎหมายมากยิ่งขึ้นนะครับพี่วุฒิเพื่อนแนะนำว่าท่านไปเริ่มต้นทำความเข้าใจ จาก เริ่มต้นจากเหตุผลก่อนว่า ในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขามีเหตุผล ในการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ อย่างไรต้องไปทำความเข้าใจในเหตุผล เมื่อท่านทำความเข้าใจในเหตุผลแล้วจะทำให้ท่านเข้าใจในความหมายของกฎหมายมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเข้าใจในเหตุผลเนี่ยเราก็จะเข้าใจในเจตนาของกฎหมายมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะ เวลาเราไปเจอคำถามในห้องสอบนะครับ อาจจะมีบางส่วนบางประเด็นที่อาจจะ ไม่แน่ใจว่าเราจะจำคือในการสอบเนี่ยเราต้องสอบหลายเรื่องใช่ไหม ต้องสอบหลายเรื่องพอสอบหลายเรื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เราทำความเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดอ่ะเมื่อเราทำความเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดแต่หากว่าเรามีเข้าใจในเหตุผลของกฎหมาย เข้าใจในเจตนาของกฎหมายว่าเจตนาของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขามีเจตนาอย่างไรมีเหตุผลในการประกาศใช้อย่างไร จะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบ ได้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น ท่านนำเอาหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่อุ๊กำลังแนะนำท่านว่าท่านไปเริ่มต้นดูเหตุผลในการ ตรากฎหมายฉบับนี้อย่างเช่น ในฉบับที่1เนี่ยเขาก็มีเหตุผลดูตรงไหนดูส่วนท้ายเนี่ยครับหมายเหตุเหตุผลนะครับนี่หมายเหตุเหตุผลเอาไว้ อย่างฉบับที่2เนี่ยนะครับก็มีหมายเหตุเหตุผลเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่หมายเหตุเหตุผลแบบเนี้ย ท่านไปทำความเข้าใจในเหตุผลของการประกาศใช้กฎหมายจะทำให้เข้าใจ ในเนื้อหาของกฎหมายมากยิ่งขึ้น จะทำให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาของกฎหมายมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าท่านไม่ทำความเข้าใจในเหตุผลเนี่ย เวลาท่านไปเจอคำถาม ที่จะต้อง มันก็เป็นคำถามที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือผิดเนี่ย ถ้าหากว่าเราจำเหตุผลได้เราเข้าใจเหตุผลเข้าใจเจตนาได้เนี่ย ก็จะทำให้เราตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบได้อย่างถูกต้องงั้นในการเริ่มต้นในการทำความเข้าใจในกฎหมายจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงแค่ฉบับนี้ฉบับเดียวนะ ในกฎหมายในทุกๆฉบับครับ พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำว่าเราจะต้องไปเริ่มต้นทำความเข้าใจในเหตุผล ของการประกาศใช้กฎหมาย ว่าเขามีเหตุผลในการประกาศใช้ อย่างไร ก็คือไปดูจาก หมายเหตุท้ายของตัวพระราชบัญญัติจะทำให้เราเข้าใจ ในกฎหมายฉบับนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูแต่คนที่อยู่ในกลุ่มเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ย นะเราใช้เวลาในการบรรยายทำความเข้าใจในเรื่องนี้2วันเลยนะเมื่อวานนี้ ไปรอบหนึ่งละแล้วก็วันนี้ตอนเช้าตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ จะทำให้ท่านเข้าใจในเนื้อหาแล้วก็นำไปใช้ได้จริง นะครับ แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนนะหมั่นซ้อมนะหมั่นฝึกทำข้อสอบนะที่จะทำให้ท่าน สอบได้ นะครับ ผู้ที่เป็นพลังบวกครับเราเห็นว่าผู้ที่เขาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการสอบ แล้วก็ สอบได้ในระดับต้นๆเนี่ย วิธีการหนึ่งนะครับก็คือจะต้อง ขยันในการอ่านหนังสือขยัน ในการเตรียมตัวสอบขยันที่จะทำให้ไปฝึกฝน ทบทวนความรู้ความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมาย ท่านที่มี เวลาในการอ่านหนังสือน้อยท่านที่มีเวลาในการเตรียมตัวสอบน้อยท่านก็เลือกหาวิธีการในการเตรียมตัวสอบที่เหมาะสมกับ เวลากับความพร้อมของท่านนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกใช้ วิธีการที่ท่านสะดวก ท่านสะดวกที่จะไปรับเรียนรู้ สด ท่านก็ไปเรียนรู้สด ใน ตามสถานที่ที่เขาไปจัดอบรมให้กับท่านนะครับแต่ท่านที่มีเวลาน้อยมีเวลาจำกัด ในการอ่านหนังสือแล้วก็ มีงานประจำที่ต้องทำอยู่เยอะเนี่ย วิธีการที่เป็นที่นิยม มากที่สุดในขณะนี้เนี่ยก็คือการเรียนรู้ในรูปแบบ ออนไลน์นะครับ ที่ท่านสามารถที่จะรับชมสดได้ ท่านสามารถที่จะรับชมย้อนหลังในเวลาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับ ดูสดได้ดูย้อนหลังได้เอาเวลาที่ท่านสะดวกเรียนมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจได้ทุกหนทุกแห่ง ต้องบอกว่าทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ด้วยนะครับ ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นอิสระของ ผู้เรียนนะครับท่านสามารถที่จะรับชมสดได้แล้วก็ชมย้อนหลังได้นะครับอย่างในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ท่านที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ยท่านมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับที่จะสอบในรอบนี้ ก็ทำให้ เมื่อมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ครับที่ เมื่อเราเข้าห้องสอบแล้วเนี่ยการประกาศผลของผู้ที่สอบผ่านเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะมีชื่อท่านอยู่ในระดับต้นๆของการเป็นผู้ที่สอบผ่านในรอบนี้นะครับ ก็ท่านที่ มีเวลาในการอ่านหนังสือน้อย มีเวลาจำกัดในการอ่านหนังสือถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงเวลาในการสอบเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ในการเรียนรู้ออนไลน์ในรอบนี้ สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ นอกจากท่านก็ไป เรียนรู้ออนไลน์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้แล้วนะครับ ในกลุ่มไลน์นี้พี่วุฒิและเพื่อนยังจะใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสาร แจ้งประกาศต่างๆที่เป็นประกาศที่เกี่ยวกับการสอบ มีข้อมูลใดที่เปลี่ยนแปลงมีข้อมูลใดที่ต้องทำความเข้าใจ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เผยแพร่สาธารณะ แล้วก็มีท่านที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ไม่เป็นสาธารณะนะครับก็ดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์ สแกน QR Code กด เพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับในรายนี้ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อครับมีคำถามมีข้อสงสัยสอบถามพูดคุยในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ สวัสดีครับ